สวัสดียามเช้าทุกคน มาชมบรรยากาศยามเช้าครับ แวะปั๊มเติมน้ำมันทุกคน แวะปั๊มเติมน้ำมันตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่า แวะปั๊มแวะเซเว่นเติมน้ำมัน เวลาหกโมงกว่าครับทุกคน บรรยากาศยามเช้า ตะวันยังไม่ขึ้นเลย ดวงจันทร์ แสงจันทร์ กรอกน้ำกรอกน้ำ เสบียงเสบียง กรอกน้ำ แวะปั๊มเติม เติมน้ำมันแล้วก็ซื้อน้ำคนกินด้วย นี่ดอกไม้ยามเช้า บรรยากาศยามเช้าครับ แสงแดดอ่อนๆยามเช้า มาถือกล้องเลย ถือกล้อง รีวิวรีวิวบรรยากาศยามเช้า ใช่ไหม ซื้อข้าวเจ้าไหนกิน เจ้าตะลุงป่ะ บรรยากาศยามเช้าหกโมงกว่าๆครับทุกคน ดึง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 โอ้ ซื้อข้าวเจ้านี้นะ
ลุงขายเปล่า
น่าจะขาย
ขายนะ
ให้แม่สองกล่อง ลุงเอากล่องใช่ป่ะ จ่ายทีเดียวเลย อ่ะถือกล้องถือกล้องมา เอ่อสามสี่ห้าพัน หมูแดดเดียวกะเพรา
เอาอันนี้หนึ่ง
เอาแล้วได้เวลา อ๋อ
ตอนไหนอ่ะ
แสงจันทร์แสงจันทร์
ฮะ ปิดคลิปตอนไหนอ่ะ
ฮะ
ปิดคลิปตอนไหน
ตอนนี้เลยก็ได้
ฮะ
ตอนนี้เลยก็ได้